ทันสมัยต่อการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยสื่อดิจิทัลมีเดีย จากชุดสมรรถนะสำหรับเด็กปฐมวัย อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม ครบรอบด้านเสริมประสบการณ์ทั้งสี่สาระ พร้อมเสริมภาษาและการสื่อสารทั้งหกเล่มจัดอยู่ในชุดงบเรียนฟรี สองร้อย บาท เสิร์ฟการสอนให้ครูเข้าถึงง่ายและถึงใจเด็กปฐมวัย เรียนรู้ได้หลากหลายมิติ เพียงสแกน คิว อาร์ Code เริ่มการสอนได้ทันที มีทั้ง เสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เรียนรู้คำศัพท์สอดคล้องกับเนื้อหา ผ่านเสียงเจ้าของภาษา
Nose. Mouth.
Rice.
เกมฝึกคิด กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ พัฒนาสมอง เสริมทักษะการคิดเด็กปฐมวัย ใบงานศิลปะสร้างสรรค์ เสริมสร้างจินตนาการ ผ่านการวาดเขียน ระบายสี พัฒนากล้ามเนื้อเด็กปฐมวัย เพลงประกอบการสอน เนื้อเพลงจำง่าย ร้องเพลิน สดใสตามวัย
โลกเรานี้หมุนเร็วฉับไว อยากวิ่งทันเราต้องรู้เข้าใจ
สามารถรับชมตัวอย่างเพิ่มเติม ชุด สมรรถนะสำหรับเด็กปฐมวัย อนุบาลหนึ่ง ถึงอนุบาลสาม ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Aksorn ดอท คอม สแลช แคตตาล็อก เราคัดสรรสื่อการเรียนรู้เพื่อรับรองการสอนของครู ส่งเสริมสมรรถนะเด็กปฐมวัย ได้ครบทั้งเจ็ดด้าน ทั้งหมดนี้จัดให้ในชุดสมรรถนะสำหรับเด็กปฐมวัย หก เล่ม พร้อมให้ครูใช้สอนแล้ววันนี้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่